สวัสดีค่ะทุกคนเข้าสู่SAMSAM THAILAND นะคะขอบคุณมากทุกคนที่ติดตามช่องของเรามาตลอดค่ะแล้วก็วันนี้ เราก็ มีเรื่องดีมาฝากทุกท่านนะคะเป็นสูตรที่รักษาโรคนะคะแล้วก็ตอนนี้เราไปดูกันเลยค่ะยาอายุวัฒนะน้ำสมุนไพรแก้หินปูนก่อตามข้อกระดูกคนที่มีหินปูนก่อตามข้อกระดูกจะทำให้รู้สึกปวดเวลาเดินมีอาการบ่อยๆที่เป็นหายวิธีแก้ด้วยหลักโภชนะบำบัดให้เอาแกนสับปะรดจำนวน3ขีดนะคะกับใบโหระพาสด2ขีดใส่น้ำที่ต้มสุกปล่อยให้เย็น3แก้วปั่นจนละเอียดแล้วก็ เอาเฉพาะน้ำกินครั้งละ1แก้วเช้าเย็นก่อนอาหารทำกินประจำจนกว่าจะรู้สึกว่าเบาตัวไม่ปวดตามข้อเวลาเดินอีกนะคะสามารถหยุดกินได้เป็นเมื่อไรทำกินใหม่ระวังที่กินแกงสับปะรดใบโหระพาให้ดียิ่งขึ้นให้เอาขิงแกะหั่นแผ่นบางๆจำนวนตามต้องการนะคะเกลือเกล็ดเม็ดใหญ่ๆเทน้ำร้อนปนน้ำเย็นให้น้ำอุ่นๆลงไปในภาชนะแล้วเอาส่วนที่ขวดนึ่งมาจากหินปูนเกาะลงไปแช่ 5-10 นาทีนะคะสับปะรดเนื้อโพ้นไอขับเสมหะเงาฉับปัสสาวะแก้นิ่วลำต้นมีเอนไซม์ย่อยโปรตีนใช้เป็นยาลดอาการอักเสบและบวมจากการถูกกระแทกบาดแผลนะคะโหระพาใบสวนแก้ท้องอืดเฟ้อกับโลมีน้ำมันหอมระเหยเม็ดเล็ก แช่น้ำพองเหมือนแมงลักเป็นยาระบายเนื้อ สรรพคุณสับปะรดกับใบโหระพาสับปะรดมีรสเปรี้ยวหวานจะช่วยขับปัสสาวะขับนิ่วขับเสมหะแก้ไอใบโหระพาช่วยย่อยอาหารแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมใน ลำไส้แก้ปวดประจำเดือนเป็นยาอายุวัฒนะวิธีทำสูตรนี้นะคะ1นะคะเตรียมเนื้อสับปะรด1หัวใบโหระพา1ขีดแล้วน้ำเศษ1/2 ลิตรนะคะนำสับปะรดมาหั่นเป็นชิ้นๆขนาดพอคำรวมทั้งแกนสับปะรด นำสับปะรดแล้วใบโหระพามาปั่นผสมน้ำจนได้ที่แล้วกรองกลับออกดื่มได้เลยสรรพคุณของเครื่องดื่มนะทำให้เม็ดเลือดไปเลี้ยงสมองส่วนหน้าได้ดีขึ้น เพิ่มเม็ดเลือดแดงหากต้องการให้เพิ่มเม็ดเลือดขาวต้องใส่แกนสับปะรดด้วย ช่วยลดความดันโลหิตสูงลดลมในตัว ช่วยแก้ไม่ให้เลือดข้นหรือก็จืดเกินไปช่วยบำรุงหัวใจ ลดอนุมูลอิสระนำมาตำใช้พอกแก้ไขข้ออักเสบสูตรนี้บอกได้เลยว่าเห็นผลดีจริงๆผู้เฒ่าผู้ใหญ่บอกต่อๆกันมาอยากให้ส่งเสียบอกลูกหลาน คุณเฒ่าคุณแก่เขาก็อยากบอกว่าแชร์ให้ทุกคนจะได้รู้เขาได้ช่วยเขาว่าช่วยคนช่วยให้เขารู้ว่าเขาจะทำกินได้ด้วยจะได้รักษาโรคด้วยนะคะสำหรับวันนี้ถ้าคุณเห็นว่าวิดีโอดีๆคุณก็แชร์ให้เพื่อนทุกคนที่คุณรักได้ดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ